สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องของอาร์มอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทุกคนอาร์มก็จะมาสอนวิธีการเปิดถามคำถามฉันใน TikTok นะครับทุกคนพร้อมใส่ลิงก์แบบนี้นะครับทุกคนซึ่งพอเราเปิดถามคำถามฉันแล้วนะครับ ทุกคนลิงก์เนี่ยมันก็จะไม่มีนะครับ เราก็ต้องใช้แบบบัญชีธุรกิจนะครับทุกคนถึงมันจะมีลิงก์ให้นะครับโอเคแล้วก็ไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับสำหรับคนที่แบบ คิดไม่ออกนะครับทุกคน
ซึ่งก่อนอื่นนะครับ เราต้องเข้าไปใน TikTok นะครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็กดมาที่ฉันเลยนะครับ ซึ่งบอกก่อนนะครับว่า TikTok เราจะต้องสลับเป็นบัญชีส่วนตัวก่อนนะครับสำหรับใครที่เป็นบัญชีผู้สร้างหรือบัญชีธุรกิจนะครับ ทุกคนให้สลับเป็นบัญชีส่วนตัวก่อนนะครับ เมื่อสลับแล้วก็กดจุด3จุดตรงนี้เลย เข้าไปจัดการบัญชีนะฮะ มันก็จะขึ้นสลับเป็นบัญชีโปรนะครับ ก็ให้กดไปเลย หลังจากนั้นก็จะมีคำว่าเลือกประเภทบัญชีแบบผู้สร้างและธุรกิจนะครับ ให้ทุกคนเลือกแบบผู้สร้างก่อนนะครับ และเลือกหมวดหมู่เป็นบุคคลสาธารณะหรืออย่างอื่นก็ได้นะครับ ตามที่ทุกคนเป็นเลย อาจจะเป็นแพทย์หรือรัฐบาลการเมืองช้อปปิ้งอะไรต่างๆ ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเพศนะครับ ทุกคนเป็นเพศอะไรก็ว่าไปนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ก็กดจุด3จุดเหมือนเดิมเลย และเข้าไปตรงคำว่า เครื่องมือผู้สร้างนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มี ซึ่งเมื่อเข้ามาเลยนะครับ มันก็จะมีคำว่าการวิเคราะห์และคำถามอีกอันหนึ่งนะครับ ทุกคนแต่อันนี้เนี่ย ต้องรอทางแอปพลิเคชันนะครับ แบบอัปเดตประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงนะครับ ทุกคน และหลังจากนั้นเราก็ค่อยเข้ามาดูใหม่นะฮะ มันก็จะมีคำว่าแบบเปิดการถามคำถามฉันขึ้นมานะครับ ทุกคนยังไงก็รอกันไปก่อนนะฮะโอเคนะครับ ทุกคนซึ่งของอาร์มนะฮะรอไม่ถึง 15 นาทีนะครับ ทุกคนซึ่งก็แบบดีมากๆเลยนะครับ แต่ของบางคนเนี่ยอาจจะรอนานกว่านี้นะครับ ทุกคนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับเนาะเราก็กดที่จุด3จุดเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วเราก็กดเครื่องมือผู้สร้างนะฮะนี่นะครับ ทุกคนมันก็จะมีเป็นคำถามแล้วก็ขีดนะแล้วก็คำตอบนะครับ ทุกคนแล้วก็กดเข้าไปเลยหลังจากนั้นก็ รอสักครู่แล้วก็กดเปิดข้างล่างตัวสีแดงใหญ่ๆนี้เลยนะฮะหลังจากนั้นก็ออกไปเลยออกจากหน้านี้นะฮะเห็นไหมครับ ทุกคนมันก็จะมีตัวอันนี้แล้วนะครับ ทุกคนถามคำถามฉันนะฮะและทำยังไงให้มีลิงก์นะครับ ทุกคนก็ให้กดที่จุด3จุดเหมือนเดิมเลย และกดจัดการบัญชีนะฮะแล้วก็กดคำว่าสลับไปเป็นบัญชีธุรกิจนะครับ ทุกคนซึ่งวิธีนี้เนี่ยอาร์มลองแล้วนะครับ ทุกคนตรงคำถามฉันเนี่ยไม่หายนะฮะโอเคเราก็เลือกหมวดหมู่เลยนะครับ ทุกคนเป็นบุคคลสาธารณะ กดข้ามนะครับ ทุกคนนี่นะฮะแค่นี้ก็มีลิงก์แล้วนะครับ ทุกคนซึ่งอันนี้นะครับอาร์มได้ใส่ลิงก์ไปไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ทุกคนมันก็เลยขึ้นนะฮะแต่ของใครที่ยังไม่ขึ้นเนี่ยให้กดคำว่าแก้ไขโปรไฟล์นะครับ ทุกคนแล้วมันก็จะมีตรงนี้นะฮะคำว่าเว็บไซต์นะครับ ทุกคน ก็กดเข้าไปเลยแล้วก็วางลิงก์ที่ต้องการลงไปนะครับ แต่อันนี้คืออาร์มวางแล้วนะครับ ทุกคนโอเค สำหรับวิธีการใส่ถามคำถามฉันและลิงก์นะครับ ทุกคนก็จบไปแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม TikTok อาร์มด้วยนะครับ ทุกคนตอนนี้คือแบบยอดวิวหายไปไหน ยอดวิวน้อยเหลือเกินเห็นไหมนี่5 2 5 5 6 10คืออะไร ปกตินี่จะแบบประมาณ 14 15 แต่คลิปนี้คือแบบน้อยมาก อย่าลืมไปดูคลิปแล้วก็กดติดตามนะฮะทุกคน
ก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับวิธีการใส่ถามคำถามฉันและลิงก์ใน TikTok นะครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่าย ๆนะครับ ทุกคนแล้วก็รอไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ทุกคนที่มันนานเนี่ยเพราะว่านานตรงที่ต้องรอให้ TikTok นะครับ ตรวจสอบข้อมูลอะไรต่างๆ แล้วก็เปิดให้คำถามคำตอบที่แบบเป็น Q&A นะครับ ทุกคนขึ้นมาตรงเครื่องมือผู้สร้างนะครับโอเคสำหรับวิธีนี้ก็เป็นง่ายๆนะครับ ทุกคนซึ่งถ้าใครที่ยังไม่รู้นะครับ ทุกคนก็สามารถดูตามวิธีที่อาร์มสอนได้เลย มันก็แบบไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ทุกคนแต่ต้องใช้เวลารอนิดนึงนะครับ ตรงที่แบบว่าต้องรอให้ TikTok เปิด ถามคำถามฉันขึ้นมานะทุกคนเพื่อให้มีแบบปุ่มเครื่องมือผู้สร้างนะฮะโอเคอาร์มก็ พูดเริ่มเดสมอลเล่และเริ่มงงโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ทุกคนอย่าลืมกด like กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆให้ช่องของอาร์มด้วยนะครับ ทุกคนและเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามดูนะครับ ทุกคนเข้ามาดูเป็นคนแรกเลยนะฮะ ยังไงก็บ๊ายบายนะครับทุกคน
ซื้อไม่เคยอ่านงานค้างก็ไม่ส่ง เล่นเกมไปทั้งวัน ติดสู้ไปด้วยกันลาดีดาดีดาลาดีดาดีดีแค่นั้นเก็บในห้องก็ไม่มี ก็มีแต่คำว่าศูนย์